สวัสดีครับนี่คือรายการคิดถึงซิทคอมนะครับซิทคอมวันนี้ครับเราก็จะมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของซิทคอมละครซิทคอมที่เป็นละครที่แบบว่าจบในตอนครับก็มีหลากหลายเรื่องราวครับวันนี้เราจะมาเล่าหนึ่งเรื่องครับนั่นคือเรื่องของบางรักซอย9บางรักซอย9ครับเป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดถึงชีวิตของคนในวัยทำงาน ที่มีทั้งเรื่องอาชีพอนาคตและความรักเป็นเรื่องสำคัญและละเอียดอ่อนสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของคนเมืองในยุคปัจจุบันออกมานำเสนอในรูปแบบตลกและแฝงแง่คิดและความรู้สึกครับก็เป็นเรื่องราวของซิทคอมเรื่องบางรักซอย9ซึ่งเราเชื่อว่าซิทคอมเรื่องนี้ก็ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนๆละครซิทคอมแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ